มีเสียมเหรอ
วันนี้มา สาธิต ปลูกมะนาวนะครับ ในบ่อ ใน ท่อซีเมนต์นะครับ เป็นมะนาวพันธุ์แป้น
ลำไผ่
ลำไผ่ อันดับแรกเราก็เตรียมดินนะครับ จะมี แกลบ ใช่ไหมครับ มีแกลบมีมูลวัว มีกากถั่วเหลือง เตรียมดิน
ไปที่ทานให้หรือ
ได้อะไรนะครับ ได้
เตาเผาถ่าน
อ๋อขี้เถ้าเตาเผาถ่านก็ดีนะครับ จะทำให้อะไรครับให้ดินร่วนหรือเปล่าครับ ให้ดินร่วน วันนี้ พี่ทหารของเรานะครับ ทหารสุดหล่อของเราเป็นผู้สาธิต เป็นแป้นลำไพ แกะนะครับ แกะถุง ขุดหลุมตรงกลางก่อนนะครับ ขุดหลุมตรงกลางแล้วก็ แกะ ต้นพันธุ์ออกจากถุง วางหลุมตรงกลางท่อที่เราขุดไว้ ครับ ต้องดู ต้องเลือกไหมครับเนี่ยก่อน จะปลูกอะไรเนี่ยครับต้องมีเทคนิคอะไร อีกมากไหมหรือยังไงหรือ ได้พันธุ์มาแล้วก็ขุดหลุมปลูกเลยครับ
แล้วแต่อารมณ์ครับ
อ๋อครับครับ
แล้วแต่อารมณ์
นี่เป็นเทคนิคนะครับเทคนิคคือตามอารมณ์ นี่คือมะนาว
อารมณ์ดี ก็ปลูก
ครับ
อารมณ์ไม่ดีไม่ปลูก
ท่อหนึ่งลงทุนเท่าไหร่ครับเนี่ยทั้งต้นพันธุ์ครับ
ก็
อ๋อ
100 กว่าบาท
100 กว่าบาทนะครับ ลงทุน100 กว่าบาท ได้มะนาวได้ท่อ อ๋อใส่กาบมะพร้าวด้วยนะครับ
รักษาความชื้น
กาบมะพร้าวเนี่ยใส่เพื่ออะไรนะครับ
รักษาความชื้น
อ๋อรักษาความชื้นนะครับ
ไม่ใส่เลยเท่ๆนั่นแหละ
เอาเราไม่ได้ผสมไว้ในดินใช่ไหมครับ อ๋อทำเป็นเหมือนรูป วงกลมนะ ทำเหมือนรูปวงกลม
XJ แปนบอกเอามาลง XJ แปน
ใส่กาบมะพร้าวนะฮะ
เยอะยิ่งดี
ยิ่งเยอะยิ่งดีอ๋อครับ
มีน้อย
เพื่อรักษาความชื้นใช่ไหมครับ
โอ้ย ขี้วัว ขี้วัว เดือดร้อนมาเนาะ
บ่มีปากกา อ่ะ เอาอะไรใส่ครับเนี่ยอะไรใส่ เอาขี้วัวใส่นะครับใส่ตรงกลางฮะตรงกลาง ระหว่างไอ้กาบมะพร้าวใช่ไหม พอเราปลูกแล้ว อีกนานไหมครับเป็นลูก
ยังว่าอยู่
อีกนานไหมครับ อี
พี่แอดเลยพี่แอด
กนานไหม อีกนานไหมมีเป็นลูกอ่ะ
นานอยู่ครับ
อ๋อ นี่ปลูกมากี่ต้นแล้วครับเนี่ย ไร่หนึ่งปลูกกี่ต้นเนี่ย
หลายต้นแล้วครับ
อ๋อ ทำอย่างนี้เนี่ยออกนอกฤดูเลยใช่ไหมหรือยังไงหรือ
ออกนอกบ้านเลยล่ะ
ออกนอก <laughs> ออกนอกบ้านเลย อ๋อนี่คือเกษตรกรของเรานะครับนี่เขา ออกแนวเพื่อชีวิตหน่อยแล้วก็ แกจะเป็นคนพอเพียงนะฮะ นี่เป็นเกษตรกรของเรา ตอนเอง หรือว่าซื้อมาครับกิ่งพันธุ์ <laughs> ผสมพันธุ์เองครับวะ
ผสมพันธุ์เองครับ
อ๋อผสมพันธุ์เองโอ้นี่ เป็นเกษตรกร ของเรานะครับคนนี้
เกษตรกรนอนเวร
นี่เป็นสวน โอ้สวนนี่มีเยอะหลายอย่าง มีทั้งมะม่วง มะนาว
มะพร้าวส้มโอ
มะพร้าวก็มี
แตงโม
เสร็จแล้วก็รดน้ำนะครับรดน้ำ เยอะโอ้มะม่วงนี่กำลังออกช่อเลยเนี่ย กำลังออกช่อ กำลังออกช่อสวยเลย มี อันนี้หมดไปแล้ว อะไรนะ กระท้อนชมพู่ สวนมีร่องน้ำด้วยนะครับ สวนมีร่องน้ำ อันนี้ก็ ปลูกไปแล้ว โอ้แล้วนี่ก็แป้น นี่ก็แป้นใช่ไหมครับ
แป้นแป้น
นี่ก็แป้นแป้นด้วย การใส่ ขี้วัวใส่กาบมะพร้าวนะฮะ เพื่อเก็บความชื้น
ช่วงนี้อากาศมันแรง
อากาศแรงนะฮะ
หนาว
หนาวจัด วิธีการเรียงคือเรียงรอบต้น เหลือตรงกลางไว้ วันนี้การปลูกมะนาวแป้นนะครับ แป้นในท่อ ซีเมนต์ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตาม ดู การปลูกมะนาวแป้นของเรา